สวัสดีจ้าพี่น้อง พบกับสาวไข่แฟมิลี่คือเก่าจ้ะ เข้าป่าพี่น้องพาเข้าป่า
สวัสดีครับ
พามาเบิ่งเฮ็ดจ้ะก็เห็นคือเก่าพี่น้องมานคือเก่าจ้ะ
คือเก่า
ดิ
นี่พี่น้องเห็ดเห็ดไข่
ไข่จ้ะ
ดอกงาม
เอาที่ตำปุ่นเนาะบ่ตองเนาะ
อืม ญี่ปุ่นมัน
จ้ะ ดอกหนึ่ง หน้าแรงเนาะ
มาเล่นพี่น้องหายากเลย
เห็ดมันบ่เกิด
หายากเลย ยังพอได้อยู่
ไปจ้ะไปหากันต่อ มาต้องเจออีกแล้วพี่น้อง เฮ็ดหยังบ่ตอง
น้ำหมากครับพี่น้อง
เฮ็ดน้ำหมากจ้ะมาดิ ดอกงามๆแข็งๆ ไปอีก โอ้พี่ดูพี่ดูพี่ดู น้ำหมากคือเก่า โอ้งามขนาดสองดอกนี่
แข็งแล้วนะ
อืม
นี่
งามขนาดจ้ะ
มันเสียบเดี๋ยวพี่น้องเนื้อเห็ดยามนี่
เนาะ
หายาก นี่ค่อนข้าง
หาต่อ
นี่ต่อพี่น้อง
อากาศเย็นๆเนาะเริ่มเย็นแล้วเนาะบ่ตองอ๋อนี่ได้บ่ตอง เฮ็ดไข่
เนี่ย
เออ ตื่นกันนี่จ้ะ
แมงก็กัดแมงก็กินผมเอง
หาต่อหาต่อ สิได้บ่ตอง
น้องมา เจออีกแล้ว
เจอแล้วพี่น้องโอ้ดอกใหญ่ดอกนี่ นี่จ้ะ
น้ำหมากพี่น้องแข็ง
เห็ดน้ำหมักแข็งเด้อยามนี่
ถ้าฝน
ยามแรงเนาะ
ฝนฝนตกน้ำ
แกงแซ่บเลยยามนี้เนาะ นี่จ้ะ
แข็งแข็งโป๊ก หาโต๊ะ
หาต่อ มันก็จะหายากจังหน่อยเนาะพี่น้อง มันแรงจ้ะ นี่จ้ะ เจออีกแล้ว มันแรงแล้วโอ้งามขนาดเลยสองดอกนี่
แข็ง ไปหาต่อ
สาวไข่เจอเห็ดผึ้ง นี่จ้ะ ดอกงามขนาดเลย น่ะ ดอกเดียว เห็ดผึ้ง ดอกเดียว เก็บเอาเห็ดน้ำหมักน้ำบาตองก่อนพี่น้อง ต้องเจอเห็ดน้ำหมัก โอ้ดอกใหญ่ขนาด
นี่เนาะ อยากอะไรดีจังเนาะ
อ่ะบาตองเห็ดผึ้ง โอ้เดี๋ยวบาตองเห็ดน้ำหมัก ดูดินี่ซ่องนี่ ย่างอ้อมไป คอยหาเนาะพี่น้อง เห็ดมันหายาก
ใบไม้หลายเนาะ
เราต้องค่อยไป
ใบไม้หลาย บ่อยากเห็นเพิ่น
ดอกบ่ค่อยงามแต่ยังแข็งเด้
มันใช้ได้อยู่
มันแรงจ้ะ ยามแรง ไปแล้ว บ่ต้องมาเร็วๆสาวไข่เห็นแล้วนี่ งามขนาดเลยพี่น้อง
เดี๋ยวละ
นี่ดิ นี่พี่น้อง โอ้สุดยอดเลยดอกนี่
นี่ยัก ยี่สิบดอกนี่รุ่นนี้เนาะ ยี่สิบดอกโอ้โห
ยี่สิบดอกโอ้โห
พี่น้องโอ้โห
สุดยอดเลยจ้ะน่ะ โอ้มีหมูบ่เนาะ
ต้องมีแม่หาเบิ่ง มันออกเป็นหมู่อยู่แล้วเฮ็ดอันนี้
เดี๋ยวเราหาก่อน
ดอก
บ่ต้องมาเฮ็ดน้ำหมากดอกนึงงามขนาดดอกนี้ก็เลย
ทีละดอกเฮา
ทีละดอกก็เอาจ้า
ทีละดอกพี่น้องเอ้ยนี่หายาก
นี่นี่ใต้ใต้ใบตองนะ เดี๋ยว
เก็บทีละดอก
มันหายากเนาะ
เออเดี๋ยวเราก็พอได้แกงเอง ไป
หาต่อ นี่พี่น้องมีเฮ็ดดิ
ต้นไม้เลยเนาะ แข็งเลยพี่น้อง
ต้นไม้มีดินเนาะ เห็ดน้ำหมากพี่น้อง โอ้ยดอกงามขนาดเลย ไหนบ่ตอง อ๋อดอกนี้ให้งาม โอ้แดดส่องอ๋อถูกดอกบักใหญ่ เด็กพี่น้อง หลายตืบละเห็ดเฮา เนาะ อันนี้เป็นอย่างนี้คืออยู่พื้น โอ้ยได้แต่ดอก เอาคือเก่า แต่จะหาต่อ ใส่บ่ตอง
อืม
โอ้งามงามงาม งามงาม
อันนี้
เก็บเห็ดหน้าแรงมันดีแต่มันแข็งนะบ่ตองเนาะ
ฝนบ่ถึก
ฝนบ่ถึก แต่มันก็บ่หลายจ้ะ แต่ก็ค่อยหาไป พี่น้อง งามขนาด แข็งแข็งงาม ปาดดอกนี่ พื้นขาวกระจะ จ้ะ
ปึ๊ด
เฮ็ดหน้าแรงแบบนี้แหละเนาะ สิบ่หน้าเพิ่นก็สิบ่งาม เพิ่นเริ่มแยก สุดๆเลยพี่น้องดอกนี่ ความงามจ้ะเบิ่ง โอ้บ่ตรงก็เห็นงามขนาด หาบ่ตรงก่อนซะ หาบ่ต้องก่อน ตาก็หาไปนำ ปอดงามอันนี้ สองสาม ปอดมัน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 
พี่น้อง สวยงามมาก
สามดอกจ้ะ
งามอีหลีดอก
อ้าวที่สหายเห็น โอ้
นี่พี่น้อง
ความหนา ติดแล้วนี่ ไป คอยหาไปเฮา ปาดคืองามแท้บ่ตอง
จักว่าเจออีกแล้ว
โอ้โหแฝดเลย
คู่นี้งามขนาดพี่น้อง
โอ้นี่งามขนาด
แข็งๆเลยโอ้โห
โอ้โห
ไป พอเก่งแล้ว
เมื่อไหร่บ่
หมดแล้ว
เมื่อไหร่
ไปต่อ
ไป งาม งามงาม โอ้บ่ตองเพิ่นวางตะกร้าไป เพิ่นก็ไปหาต่อละ หมายไปว่าเพิ่นเจอเห็ด
เก็บเลย
จ้ะ สองดอกเนี่ย
ยังแข็งอยู่โอ้แข็งอยู่ดิ
พี่น้อง ของแท้ อยู่พี่
สวยมาก
สวยมาก หน้าขาวปื้นวึน
ที่แซ่บ ไปต่อ
พี่น้อง มีเป็นคู่เลย บอกตรงกระจักอยู่ไส ป้าเห็ดสะไข่ งามงามสองดอก หาต่อ สองดอกพี่น้องอยู่น้ำกัน
แข็ง
ไปพูมาต่อดอกนี้สาขาย่างมาสาขาเห็น พี่เดขอนไม้นี่ดิ ดอกบ่งามปานใดมันยังแข็งอยู่
แข็ง แรง
แข็งแรง งามขนาดพี่น้อง
แข็งไป ทำงานเราพี่น้อง
เห็ดหอม ได้หลายได้อมื้อนี้
ทีละดอก
เก็บทีละดอก งามงาม ที่ได้บ่าวตองเบิ่งเนาะเห็ดเฮา
พี่น้อง
โอ้ได้หลายได้อจ้ะมื้อนี้
ได้แกงนึ่งครับ
เก่ง ได้ถ้วยใหญ่ๆเลยเลยเนาะ
อืม ไป มาทำงาน
เมื่อทำงานจ้ะ คลิปนี้ก็พอแค่นี้เด้อจ้า ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้สาวไข่แฟมิลี่ในเด้อจ้า สวัสดีจ้า
สวัสดีครับ